สนับสนุนโดย
ท่านผู้ชมครับเป็นธรรมดานะครับคนเราเวลาสร้างครอบครัวปั๊บเนี่ยก็ต้องมีเหตุให้เราจะต้องคิดเยอะขึ้นกว่าเดิมถามคุณวรนาถนิดนึงว่าพอเริ่มต้นแต่งงานทีนี้ก็มีลูกเลยชีวิตหลังจากที่เราต้อง
ค่ะ
ใช้ชีวิตคนเดียวตอนนี้มีลูกเพิ่มขึ้นมาหนึ่งคนในฐานะของคนเป็นแม่และต้องทำงานด้วยครอบครัวตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
ก็ รายได้ไม่พอกับรายจ่ายนะคะเริ่มแล้วเริ่มจะสนุกกับชีวิตครอบครัวแล้วทีนี้
ครับ <laughs> สนุกยังไงฮะ
ก็คือ สนุกแบบเครียดๆนะคะ
สนุกแบบเครียดๆครับ
สนุกแบบเครียดๆก็คือเริ่มคิดเยอะกับครอบครัวแล้วเพราะไหนจะค่านมลูกไหนเราจะต้องจ่ายค่าจ้างเลี้ยงดูลูกตอนที่เราไปทำงานอีกนะคะ
ครับ ครับ
แต่ถามว่าด้วยความรับผิดชอบของผู้หญิงนะคะก็คือความรับผิดชอบเยอะ
ครับ อืม
ตอนนั้นก็เริ่มมองหารายได้เพิ่ม
ครับ
เริ่มมองหารายได้เพิ่มว่าเราจะทำอะไรดีให้มีรายได้เพิ่มเข้ามา
ครับ
พอดีเห็น เพื่อนไปเรียนทำขนมตัวเองก็คิดว่าเนี่ยไปเรียนทำขนมดีกว่านะคะเผื่อจะได้ทำขนมแล้วก็ส่งให้โรงแรมนี่แหละ
ครับ
ทำเป็นขนมเบรก
อืม
ก็ไปเรียนทำขนมแต่ถามว่า มันเหนื่อยนะคะ มันเหนื่อยมากเลย
ครับ
ไปเรียนสักพักหนึ่งแล้วก็กลับมาทำต้องอาบน้ำแต่งตัวไปทำงานอีกแล้วเวลามันไม่ทันกับงานที่เราคิดไว้
ครับ
ก็ล้มเลิกไปอีกงานนี้เสร็จทีนี้คิดว่าเพื่อนอีกคนมาแนะนำบอกว่าเนี่ยเขาเพาะเห็ดอยู่นะรายได้ดี
อืม ครับ
ทำดูใช้ช่วงเวลาว่างๆกลางวันอ่ะทำได้
ครับ
ก็สั่งขี้เลื่อยสั่งอะไรมาแล้วก็ยัดถุงเห็ดเองก็คือเอาขี้เลื่อยใส่ถุงแล้วก็ผสมสูตรนะคะใส่แล้วก็เอาไปวางให้มันเชื้อมันเดินอะไรประมาณนี้
อืม
แล้วก็เอาไปวางเรียงเพาะให้ออกดอกเห็ดมาแล้วก็เก็บไปขาย
ครับ
ช่วงนั้นก็รู้สึกเพลินกับรายได้
ครับ
ก็รายได้ดีระยะหนึ่งแต่เมื่อเราทำซ้ำๆบ่อยๆ โรงเรือนก็เริ่มจะมีเชื้อราปัญหาเริ่มมีอีกแล้ว
อา เป็นไงฮะ
ก็คือเมื่อโรงเรือนมีเชื้อราก้อนเห็ดก็มีเชื้อราไงคะ
ครับ
ดอกเห็ดก็ไม่ออกมา
ครับ
ก็เริ่มมีปัญหาเมื่อมีปัญหาก็คิดว่า ถ้าจะลงทุนเพิ่มโดยการที่ว่าสร้างโรงเรือนใหม่เราก็ไม่ไหวเพราะเราต้องการรายได้เพิ่มไม่ใช่การลงทุนเพิ่ม
ครับ ครับ ครับ
ก็เลยตัดสินใจว่าหาอย่างอื่นทำดีกว่า
ครับ
แต่ช่วงนั้นพอคิดหาอย่างอื่นทำมันไม่ไหว ท้องลูกคนที่สองอีกแล้ว
อา หาอย่างอื่นทำก็เลยระหว่างที่หาก็มีลูกเสียเลย
มีลูก
ครับ
มีลูกคนที่สองทีนี้ภาระก็เพิ่มขึ้นมาอีก
ตอนที่เราทำเพาะเห็ดขายเนี่ยรายได้เรียกว่าเป็นไปตามเป้าไหมครับ
ก็มีรายได้เพิ่มเข้ามาวันหนึ่งก็200-300กว่าบาทต่อวันก็ถือว่าเยอะนะคะ
อาก็ถือว่าเยอะแล้วก็ได้
เยอะกว่างานประจำอีกแต่งานประจำเราก็ทิ้งไม่ได้
อา ครับครับ
เพราะว่าตรงนั้นก็คือมันเป็นรายได้หลักแต่ตรงนี้ความแน่นอนไม่มี
ครับ ครับ พอมีลูกคนที่สองแล้ว
เมื่อ พอมีลูกคนที่สองก็คือทำไม่ไหวเพราะตัวเองเป็นคนที่แพ้ท้องมากแพ้จนคลอดเลย
ครับ อืม
ก็ทำไม่ไหว ก็รายได้ก็ติดลบมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ
ทีนี้ปัญหาครอบครัวเริ่มเกิดแล้วทีนี้เริ่มระหองระแหงเมื่อรายจ่ายไม่พอกับรายรับนะคะ
ครับ ครับ
แฟนก็ เงินเดือนเยอะก็จริงแต่ใช้จ่ายไป ในทางที่ไม่ถูกต้อง
ครับ
ก็คือ เขาติดการพนัน
ครับ
ตัวเองก็คิดว่าเนี่ยสิ่งที่เราเกลียดที่สุดคือการพนันนะแล้วเราจะทนอยู่กับความเกลียดได้ไงอ่ะ
อืม
ก็ตัดสินใจว่าตอนนั้นนะคะท้องลูกจะคลอดแล้ว
ครับ
ก็ตัดสินใจ ไม่ทุกข์ดีกว่านะคะ ชีวิตเราถ้าสมมติว่าเราจะทุกข์อ่ะขอทุกข์ที่ตัวเราสร้างดีกว่าอย่าให้คนอื่นสร้างให้เราทุกข์เลย
อืม
ก็ตัดสินใจบอกว่าเราแยกทางกันเถอะเขาบอกว่าแล้วลูกอ่ะบอกไม่เป็นไรดูแลได้คนเดียวทั้งๆที่ไม่รู้ว่าจะดูแลยังไงนะคะ
อืม ครับครับ
คิดว่าเนี่ยดูแลได้นะคนเดียวแต่ยังไม่รู้เลยว่าดูแลยังไงเพราะคนโตก็กำลังกินเลย
อืม
ซื้อนมให้ลูกเงินเดือนตอนนั้นทำอยู่ที่โรงแรมก็ประมาณ 5,000
ครับ
น้อยมาก
อา
กับลูกเลี้ยงดูลูกอะไรก็นั่นนะคะต้องดิ้นรนก็คือต้องดิ้นรนตลอด
ครับ แต่เก่งมากนะ คือผมกำลังนึกถึงเงินจำนวน5,000บาทในการเลี้ยงทั้งตัวเองแล้วก็เลี้ยงทั้งลูกเนี่ย มันไม่ได้ง่ายเลยอะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ตรงนี้ก็เป็นได้ค่ะอาจารย์ว่าเพราะว่าเราไม่อยากลำบากนะคะก็เลยมีความคิดตลอดคิดว่าทำยังไงให้ได้เงินมาโดยที่ว่าไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนตัวเราเองก็ไม่เดือดร้อนจนเกินไป
ครับ
ก็หางานทำเพิ่มอยู่ตลอด
โดยขณะที่ก็ยังทำงานประจำที่โรงแรมอยู่
ทำงานประจำอยู่
ในที่สุดเราก็เป็น
และช่วง
Single Mom สิ หมายความว่าเลี้ยงดูลูกด้วยตัว
กลางวันเลี้ยงลูกค่ะกลางคืนไปทำงาน
อาครับ กลางคืนไปทำงานแต่ตอนนั้นโทษนะครับก็คือเราถือว่าเราไม่ได้อยู่ด้วยกันกับสามีแล้ว
ค่ะ ไม่ได้อยู่แล้วค่ะไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ ครับ
เสร็จทีนี้หาเงินทางไหนล่ะทีนี้ปลูกผักด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็ให้แม่เอาไปขายที่ตลาด
ครับ
ก็มีรายได้เพิ่มเข้ามาก็คือจะไม่ทำงานอย่างเดียวในเวลาเดียวคิดหางานอื่นทำตลอด
ครับ เป็นคนมีสองอาชีพมาตั้งแต่แรกครับ
สองอาชีพตลอดเลยค่ะสองอาชีพตลอดเลย ก็พอจะซื้อนมให้ลูกได้ตรงนั้น งานโรงแรมก็คือทำไปสักระยะหนึ่ง
ครับ
ช่วงนั้นนะคะ ถามว่าชีวิตลำบากไหมลำบากมากเลย รายจ่ายชักหน้าไม่ถึงหลังก็คือทำเดือนนี้เป็นหนี้เดือนหน้าเป็นหนี้แต่โรงแรมก็ใจดีนะคะให้กู้
อืม ครับ ครับ
เขาให้กู้คิดดอกเบี้ยถูก
ครับ
แต่หักเงินเดือนเราเงินเดือน 5,000 ถ้ากู้ 10,000ก็หักเดือนละ500
ครับ
หักสัก10เดือน20เดือนพร้อมดอกเบี้ย520 540
อา
ก็ถ้ากู้พอเริ่มหมด
ก็กู้ใหม่
ก็กู้ใหม่ได้อีก
อา
ทบไปทบไปแล้วเป็นหนี้ตลอดนะคะเป็นหนี้ตลอด
ครับ
ก็คิดว่าชีวิตเรามันไม่ใช่แล้วล่ะ
ใช่
มันไม่ใช่แล้วล่ะ เราต้องมีอะไรทำ ต้องมีอะไรทำเพิ่มกว่านี้ ช่วงนั้นก็คือที่โรงแรมก็มีขายตรงหลายๆบริษัทนะคะ มาจัดประชุมตัวเองก็ไปแอบฟังว่าเป็นยังไง
อืม
ก็คิดว่าตัวเราคงไม่ใช่อ่ะ
อ่ะ
กับขายตรง เพราะเป็นการ
ฮะ อ๋อ
ดู
ทำงานอยู่โรงแรมแล้วพอเขามาจัดประชุมไหนๆเราอยู่ตรงนั้นก็ไปแอบฟังบ้าง
ก็ไปแอบฟัง แอบฟังดู
พอฟังก็ยังคิดว่าเราไม่ใช่อยู่ดี
ไม่ใช่
ครับ
ไม่ใช่ตรงนั้น เสร็จทีนี้มีเพื่อนคนหนึ่งบังเอิญเข้ามาประชุม
ครับ
บริษัทต่างชาติ เขาบอกว่าเนี่ยทำสิ ได้ดีนะ
อืม
ไม่รบกวนงานประจำด้วย
ครับ
ก็คิดว่าน่าจะลองศึกษาดู ก็ไปสมัครนะคะ ตอนนั้นสมัคร 450
ครับ
เป็นบริษัทต่างชาติที่ต้องต่อทุกปี
ครับ ครับ
แล้วก็เริ่มเข้าไปประชุม
ครับ
ก็คิดว่าถ้าเราลุยกับมันดูสักพักหนึ่ง
น่าจะสำเร็จนะ
น่าจะสำเร็จด้วยความตั้งใจนะคะ
อืม ครับ
ก็ไปประชุมทุกที่ที่เพื่อนพาไปพัทยาอะไรไปหมดนะคะ
ครับ
ยอมจ่ายต้องจ่ายเองนะคะ
ครับ ครับ
จ่ายเอง
ทั้งๆที่ตอนนั้นสตังค์ก็ยังไม่ได้มีมาก
ติดหนี้ลึงลังเลยค่ะ ติดหนี้
อ่า
ก็คือ ก็เหมือนที่บอกนะ
กลายเป็นว่าไปทำธุรกิจแล้วเนี่ย
ไปทำธุรกิจ
มีหนี้
มีหนี้
เออ
แล้วก็ต้องลาอีกลางานไปประชุม
ครับ
ลาพักร้อน ลาอะไรนะคะ
ครับ
กลับมาก็มาชวนเพื่อนที่โรงแรม เพื่อนบอกว่าบ้า ทำงานไปเถอะ เลิกคิดเลยว่าจะรวยกับธุรกิจนี้เห็นไหมเขามาประชุมไม่เคยซ้ำหน้ากันเลยเปลี่ยนหน้าอยู่บ่อยๆ
อืม อืม อืม
มีที่ซ้ำหน้าก็คนมาจองงานนั่นแหละ
อ่า
นั่นนะก็เลยคิดได้
ฮะฮะ
เขาบอกว่าที่ซ้ำหน้ากันก็คนมาจองงานประชุมนั่นแหละ
อ่า
ก็เริ่มคิดได้ว่า น่าจะใช่ มันไม่ใช่แล้วแหละ ขนาดตัวเราเองจะซื้อผงซักฟอกมาใช้สักกล่องนึงก็เจียดเงินนะคะเพื่อจะศึกษาสินค้าแล้วไปแนะนำคนอื่นได้
อืม
จะซื้อซ้ำก็ละกำใจเหลือเกิน เพราะมันแพง
อ่า ครับ
ค่ะ
คือเราก็เลยเริ่มเขาเรียกว่ากลั่นกรองความคิดและคงอาจจะไม่เหมาะกับเรา
ถอยแล้ว ค่ะ ไม่เหมาะกับเรา
จริงๆจริงๆแล้วบริษัทก็อาจจะดีก็ได้เพียงแต่ว่าตัวเราเองกับบริษัทอาจจะยังไม่ลงตัวเออมันไม่ลงตัวมากกว่า
ใช่ ไม่ลงตัว บางทีรายได้เราไม่เหมาะกับการใช้สินค้าระดับนั้น
อาประมาณอย่างนั้น
ประมาณนั้น
ครับทีนี้เราก็ถอย
ถอยค่ะ
แล้วยังไงต่อฮะชีวิต
ถอยมาตั้งหน้าตั้งตา
ทำงานเหมือนเดิม
ทำงานเหมือนเดิม แล้วก็ปลูกผักเพิ่ม
ครับ
ปลูกผักเพิ่ม รายได้จากผักตอนนั้นวันนึงก็ประมาณ 200-300 ได้นะคะมีแม่ค้ามารับ
ครับ ครับ
ธุรกิจปลูกผักเริ่มใหญ่ขึ้น
อา
มีแม่ค้ามารับตอนเช้าๆ
ครับ
เขาก็ไปขายในตลาดใหญ่
ครับ
ตัวเองก็พอถึง3 โมงก็อาบน้ำไปทำงานโรงแรมเหมือนเดิม
ครับ
กลางวันก็ดูแลผักไป เริ่มจะลงตัว พอเริ่มจะลงตัวทีนี้มีญาติล่ะ มาแนะนำให้รู้จักธุรกิจ
ครับ
ให้รู้จักธุรกิจกิฟฟารีน ซึ่งก่อนหน้านั้นเคยรู้จักแล้วจากเพื่อนที่ทำงานด้วยกัน
ครับ
เขาแนะนำให้สมัคร
ครับ
ก็สมัครกับเพื่อนไป100ช่วงนั้น ก็ซื้อผัดไทยกินอร่อยนะคะผัดไทย
ครับ ครับ
ไม่ต้องไปนั่งกินที่ร้านให้เปลืองตังค์ซื้อมาผัดเองเลย
อืม
ของกิฟฟารีน ก็เพื่อนทำอยู่สักระยะหนึ่ง เขาก็หายไปจากโรงแรม
ครับ
ตัวเองก็ไม่รู้จะซื้อที่ไหน ห่างไปพักหนึ่งก็แนะนำ
คือตอนนั้นพูดง่ายๆรู้จักกิฟฟารีนเพราะว่าไปกินผัดไทย
ผัดไทย
ซึ่งเป็นผัดไทยสำเร็จรูปที่กิฟฟารีนจำหน่ายนั่นแหละแต่เราเอามาผัดกินเองที่บ้าน
ใช่ใช่ค่ะ ผัดกินเองที่บ้าน
แล้วชอบ
ชอบมาก
แต่ปรากฏว่าสักพักเพื่อนคน
ที่มาขายให้เราอะ
ที่มาขายให้เราเขาหายไปไหนอะ
หายไปไหนก็ไม่รู้ค่ะเขาออกจากโรงแรมแล้วก็หายไปเลย
ครับ ครับ
ก็ขาดการติดต่อกิฟฟารีน
ครับ
ก็เนี่ยได้ แม่ทีมคนนี้ค่ะ
ที่เราขาดการติดต่อเพราะเราก็อยากกินผัดไทยแล้วก็
อยากกินอยากใช้สินค้านะคะ
แล้วก็ไม่รู้จะซื้อยังไงแล้วคนที่มาขายเขาหายไปแล้ว
ไม่รู้จะซื้อยังไง หายไปแล้ว
ในที่สุดก็เลยได้มีโอกาสมาเจอกับผู้แนะนำ
ผู้แนะนำค่ะ
ครับ
ตอนนั้นก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน เขาเป็นตำรวจอยู่
ครับ
เขาก็มาแนะนำบอกว่า ไปอ่ะพี่เคยทำมาแล้วขายตรงอ่ะ เนี่ยที่พี่วาดแผนให้ฟังเหมือนช่อลูกโป่งแบบเนี้ย
อืม อืม
ไปฟังมาแล้วพี่อ่ะเชื่ออย่าเชื่อเกินไปทำตำรวจอ่ะดีแล้ว แนะนำเขาอีกเนี่ย
อืมอืม
แนะนำเขาอีก เขาบอกไม่ใช่นะ นี่เป็นบริษัทของคนไทย ไม่ใช่ต่างชาติสินค้าก็ไม่แพง
ครับ
ลองสมัครดู ถามเขาว่าค่าสมัครเท่าไหร่ เขาบอกว่า160
ครับ
โอ้ยพี่160นู่นลูกหนูก็ยังเล็กอยู่
อืม
ไม่มีตังค์หรอก160
ครับ
เขาก็บอกว่างั้นเอาบัตรประชาชนมา เดี๋ยวเงินเดือนออกพี่ค่อยมาเก็บ
อ่า
เห็นยังจะเก็บอีกนะ
ครับ
ลูกพี่ลูกน้องกัน
ครับ
ก็ให้บัตรประชาชนไป ตอนนั้นสมัครให้ไปด้วยความรำคาญมากกว่า ไม่ได้ตั้งใจอะไรหรอก
ครับ ครับ
หลังจากนั้นเขาก็เอาแคตตาล็อกมาให้ก็นั่งเปิดดู
ครับ
เปิดดูก็เห็นสินค้าราคามันไม่สูง
ครับ
ก็ซื้อผงซักฟอก แล้วก็จำพวกยาสีฟันกันแดดอะไรมาใช้นะคะ
ครับ ครับ
ก็ใช้ไม่ได้ต่างจากสินค้าของต่างชาติเลย
ครับ
เหมือนกันทุกอย่างเลย แต่ราคาถูกกว่าเยอะ
ครับ ก็เลยเริ่มรู้สึกประทับใจ
ประทับใจ
ในสินค้าแล้ว
ในสินค้า
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ชีวิตของคุณวรนาถเนี่ยจากเดิมที่เคยปฏิเสธธุรกิจขายตรงนะครับตอนนี้ได้กลับมาใช้สินค้าของกิฟฟารีนแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าสินค้าในคุณภาพดีแต่คุณวรนาถยังไม่ได้คิดอยากจะทำธุรกิจในทันทีนะครับช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกับเธอต่อว่าแล้วชีวิตของเธอในฐานะของคนที่ต้องเลี้ยงดูลูกนั้นเธอจะหาวิธีการอย่างไรครับช่วงหน้ากลับมาพบกันครับ